แล้วขึ้นอย่างเงี้ยย้อนเห็นเลย
เตรียมความพร้อมนะครับบรรยากาศ
ได้ยืนได้
ถ้ายืนได้โอเค
หนองหานสกลนคร
ว่าแก้ผ้าอยู่มันถ่ายอย่างมัน
<laughs>
ยิ่งประมวลตานะชื่อเชียงเอวนะ
วันนี้เทพลำตะคองก็มานะครับน้าอ้อยนะครับ
น้ำไม่ลึกนะ
นี่วันนี้ยังไงก็ได้ตัวครับมั่นใจไว้แล้ว
น้ำเพียงเอว
วันนี้ลงน้ำกันสี่คน เรือเล็กควรออกจากฝั่งครับวันนี้
จอดตรงไหนล่ะ
จอดครับไปอยู่
ดูสีน้ำแล้วน่าจะ
โอ้ที่มา
ขุ่นตามริมฝั่งแต่พี่แกบอกว่าออกไปข้างนอกน้ำนี่อย่างใสใสมากเลยนะครับ
อันนั้นอันนั้นสงสัยขายไปแล้วบอกว่า
นี่ครับน้าอ้อย
เจ้าของสงสัยขาย
เทพแห่งลำตะคองนะครับ
ขายให้
วันนี้ได้มาน้ำดำน้ำกับเทพยังไงก็ไม่พลาดครับวันนี้ได้ตัวแน่นอน <laughs> เดี๋ยวแต่งตัวกันก่อนครับเดี๋ยวลงไปดูใต้น้ำด้วยกัน นี่ วันนี้ไต่เรือพามาชม ปลายี่สกกับปลานวลจันทร์นะครับแต่ว่ามันอยู่ใต้น้ำเราต้องลงไปดูข้างล่างนะครับ แถบข้างหน้าเราจะเป็นตรงตรงตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์ใช่ไหมแซม
ใช่ใช่
เนี่ยครับข้างหน้าที่เรามองเห็นกันอยู่ตรงนี้ที่เขาล้อมล้อมไว้เนี่ยครับเป็นเขตอนุรักษ์ครับอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับแต่ข้างๆนี่ผมว่าน่ามีตัวครับเพราะว่ามันเป็นป่าบัวเลยนี่
นี่
ป่าบัวทั้งนั้นครับ
มันจะลงไปยังไง นายตำรวจนั่งสิ
ถึงแล้วถึงหมายแล้วนะครับ
เขาไปได้ป่าบัวเขาเห็น
น้ำก็ข้างบนก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่ามองเห็นอยู่นะข้างบนเนี่ย <laughs> แต่ข้างล่างนี่เดี๋ยวต้องให้ หัวเรือ
มีไหม
เราลงไปดูก่อนว่า
เรา เนี้ย
จะ เป็นยังไง
อันนี้ก็หวงไม่หวง
อันนี้เคลียร์อยู่นี่ไง
ตรงตรงตรงนี้ไม่ห่วงใช่ไหมครับข้างใน
แต่ในกระชังเราหวง
<laughs> ดูป้ายนะครับดูป้ายนี่นี่ห้ามจับสัตว์น้ำบริเวณ
แต่เราไม่ได้เข้าไปเราอยู่ข้างนอก
นี้นะครับ
ยิงให้ดูของใหญ่เนี่ย
โอ้นุ่นนกอะ
แดม
ครับ
ตอนต้นเดือนนะผมเอาลูกเป็ดกาว่าแล้วเป็นยี่สิบเลย
เอาไปเลยนะ
เป็ดกา
โอ้ลาบเนาะลาบลาบ
โอ้
เอาตอนเที่ยงเอาเลย
ซ่อมแทง
<laughs> ทำยังไงต้องกลางคืนเหรอพี่ อ๋อ
แต่ว่าข้างล่างมันออกขุ่นนั่นปลาบัวเนี่ยปลายี่สกเยอะดิยี่สกนวลจันทร์
อืม โอ้
เยอะ
ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง ป่าอยู่หนองหานสกลนครครับ กะสีน้ำรู้สึกว่าจะขุ่นอยู่ครับตอนนี้ แต่ว่าออกไปข้างนอก น้ำน่าจะใสน่าจะพอมองเห็นนะครับ มื้อนี้มานำกัน หลายคนอยู่ครับนี่ครับหัวเรือของเรา ไม่ใช่นายท้ายเรือนะครับเป็นหัวเรือของเรา
นับนับเลย
แซมไก่ชนคนตกปลานะครับ แล้วก็มากับพี่ๆแล้วก็น้าอ้อย อะไรกันเรือลำนี้ บรรจุคนได้อยู่ สองสี่หกร้อยคนนะครับ <laughs> ไปลุยไม่ล่มยังไงก็ไม่ล่ม ดูบรรยากาศครับบรรยากาศสุดยอดมาก
เรือจะไลฟ์สดไปเลย น้องหานนี่เป็นรอนอหนูนอหนูหรือรอเรือครับ
โอ้ จัดได้แล้วครับ เอ้ดูตัวปลา โอ้ยังโหดยังโหด โอ้โห โหดแล้วโหดแล้วอยู่ไม่ได้แล้วไปลุย เทพยีสกมาเองนะครับ มีตัวเป็นโดน แก้วเลยไหมล่ะ จัดไปครับจัดไป มาดู ไม่ธรรมดาผมว่าแล้ว แซมขอโชว์ดูปลาหน่อยอันนี้ผลงานของใครนะอ้อยบ่
น้อย
โอ้
น้อยในห้าตัว
นี่ว่าแล้ว ไม่พลาด มีแต่ไซส์ใหญ่แสดงว่าตัวเล็กไม่ไม่อยากยิงเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ
ดูดู
ก้าง
ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ โอ้
อ่ะถือเลยครับ
อยู่ลำตะคองนี่เก็บตั้งแต่สามสองโลสามโลมาที่นี่ยิงปลาเล็กหน่อย <laughs> นี่ครับฝีมือผลงานของนาอ้อย เก็บไปห้าตัว แล้วก็ แซมเก็บไปกี่ตัววันนี้
สี่ตัว
โอ้สี่เลยบ่ นี่มาดูเทพ
ไม่กินหลายตัว
เทพเทพยี่สกก่อนครับ
ไม่ได้ถ่ายรูป
นี่
โอ้
จัดไปนี่เทพยี่สก
อืม
เอาได้ยิงได้ยิงปลานิลตัวหนึ่งอยู่นะ <laughs> ไหนวะ
ใช้ยิงยี่สก
ฮะ
สุดยอด
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงหนุ่มร้อยบ่อ ผลงาน
ลุกขึ้นไปเลยนะ
<laughs> คัก คักอีหลี โพดแล้ว
อ้าวโชว์ผลงานของคุณหมอหน่อย เอาต้องน็อกน็อก
หนองหานครับ พอได้ พอได้ย่างครับพอได้ย่างแรงพอได้ลาบแรงครับมือนี้ นั่นตัวแรกใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ตัวตัวตัวสอง
สีปลาแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับ
ตัวใหญ่มันต้อง
อันนี้มันจะเป็นลูกผสมแล้วเป็น
นึ่งนึ่งมะนาวเนาะตัวใหญ่
กลาง
ตัวเล็กก็ยัดตะไคร้ ย่าง ตอนเย็น พอได้ ลดค่ากับข้าวลงนะครับ
ของกินนี้ได้เริ่มมาแล้วนะ